เฮ้ย โอ้โห โดนดัก ยัง อุ้ย โอ้ เรียบร้อย ยัง คาเซมิโร่ไหลมา เนเวต เนเวต มา stunning สัก อุ้ย อีพี่ fake shot แล้วยิง เอาฝันไอ้ ไป จะ stunning ตรงนี้ โอ้โห หลุดกรอบ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาไต่แรงค์อีกสักเกมครับ ตอนนี้เป็นเกมที่สองของแรงค์นี้นะทุกคน ยังอยู่ดิวิชั่นห้า ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกับการไต่แรงค์ของ FORFUN Channel ครับ และคลิปนี้พาทุกคนมาในแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเป็นแผนของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับ ฮอลแลนด์นะ ไปที่ยุโรปแล้วก็ไปที่ทีมชาติครับ แล้วจากนั้นเลือกประเทศฮอลแลนด์ เนเธอร์แลนด์ได้เลยครับ ทุกคนตอนนี้ถ้าเลือกประเทศเนเธอร์แลนด์มันจะเป็นปีกซ้ายขวานะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมขอดัดแปลงมาเป็นตามนี้ เล่น เอส เอส คู่ซ้ายกับขวาครับ หน้าเป้าก็เป็นเอ็มบัปเป้เหมือนเดิม เอส เอส ซ้ายขวานี่ก็ใช้ซอนกับ อ่าเมสซี่นะครับ แล้ว เอ็ม เอฟ ก็จะเป็นพาเวลเนเวตคู่กลางเป็นคาเซมิโร่กับแฟรงกี้เดยองนะ โอเค แผงหลังก็หอคอยคู่ครับ <laughs> ยืนเซนเตอร์แบ็กเหมือนเดิม และแบ็กซ้ายเป็นแชจินโย แบ็กซ้ายจำเป็นครับ สารพัดประโยชน์ แบ็กขวาใช้คาฟูเหมือนเดิมครับทีมชาติ แล้วปีเตอร์เช็คยืนผู้รักษาประตู ผมเก็บลูมินิเก้ไว้ก่อน คือยังไงก็ต้องใช้งานอยู่แล้ว แต่ว่าคลิปนี้ขอเปลี่ยนเป็นชุดนี้ก่อน เอาโอเว่นลงมาเป็นตัวสำรอง เพราะว่าสถิติการยิงประตูก็ใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็มีความเร็วพอสมควรแหละ โอเว่นนะ ใช้เป็น super sub ของเอ็มบัปเป้ได้นะ เดี๋ยวนะ ดูก่อนว่าเอ็มบัปเป้ของผมมี super sub ไหม โอเค มี super sub ครับ มีหมักไซเทอร์ มี double touch มี long range shooting ยิงไกล แล้วก็ one touch touch ด้วย อ่ะ โอเค ตัวนี้ก็มีวินิซิอุสจูเนียร์ มี super sub แผงหน้าของผมทั้งแผงอ่ะ มี super sub เกือบทุกตัวครับ ซอนก็มีมั้ง ดูก่อน super sub super sub ซอนไม่มีครับ ซอนไม่มี มี heading ไง <laughs> ซอน โอเค เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนอยู่ heading อ่ะ แต่ก็มงดีนะ ประมาณนี้ ลายเส้นก็ประมาณนี้นะ ใครเลือกแผนนี้ก็ไปที่ทีมชาติฮอลแลนด์แล้วก็ โยกเข้ามาเป็น เอส เอส เหมือนผมก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นประเทศฮอลแลนด์จริงๆก็เป็นปีกซ้ายปีกขวานะ มา คลิปนี้เป็นเกมที่สองของดิวิชั่นห้าครับ โอเคครับ สามขีด สี่ขีดได้อยู่ มา เดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์ก็จะมีแพ็คใหม่ showtime ของลีกสเปนมาแล้วนะ ก็ประมาณทุกคนคงจะรู้แล้วแหละ เพราะว่าโพสต์ไปที่เพจแล้ว แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่าจะจะเปิดไหมนะ เดี๋ยวรอดูอีกทีนะ ตอนนี้ทองก็งบหมดแล้ว ลงไปกับฟันไดครับ หมดไปเกือบครึ่ง ไปประมาณเกินครึ่งตู้อะไม่อยากจะพูดถึง <laughs> มีคนถามอยู่ว่าหมดเท่าไหร่ ไม่อยากจะพูดถึง <laughs> โอเค โอ้ ฟิต ตัวนี้ โอ้ เอ็มบัปเป้ฟิตอ่ะ เดี๋ยวนะ ขอ เอ็มบัปเป้ ไม่ใช่เดี๋ยว <laughs> ขอเป็นโอเว่นลงมาแทนเอ็มบัปเป้แล้วกัน แล้วก็เอาใครยืนปีกดีวะ เอาวินิซิอุสจูเนียร์ครับ ยืนปีกแทนนะ ซอนไม่ฟิตครับ ที่เหลือก็ได้อยู่ คอซาโกต้าเป็นตัวสำรองแล้วกัน เดี๋ยวไม่มีเกมบุกครับ เบคเคนบาวเวอร์เหรอ ยังอะ เดี๋ยวค่อยเก็บ ไปดูคู่แข่งครับ คู่แข่งเกมนี้มาในแผน สี่สามหนึ่งสอง ครับ หน้าคู่เป็นเอ็มบัปเป้กับฟอรัน ดูแล้วน่าจะเป็นสายฟรีนะทุกคน มีร่างเก่าด้วย แบ็กซ้ายขวาเป็นร่างเก่าหมดเลยนะ ดูแล้วน่าจะเป็นสายฟรีครับ ไปครับ สวัสดีวันหยุดของใครหลายๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันหนึ่งของผมแหละ
So the wait is over, we can finally get going.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา ลุ้นกันว่า
Welcome to every
Hello, everybody.
จูดเบลลิงแฮมมันจะตันเท่าไหร่
beachley height, undoubtedly the place to be
<laughs> กะ ไว้ที่ร้อยสี่นะทุกคน
at this moment in time.
โอเคไปที่เกมครับ แล้วระวังลูกเคลียร์
Really is quite a sight to behold this.
โอ้โห
It feels like a big game, it looks like a big game.
ฟันไหนเคลียร์ก่อน โอเค
Mind you, they all do at this ground.
เด็ดไปครับ ออกไปที่คาฟู
Things have got underway here pretty promptly.
เมสซี่ขอ แล้ว แล้วไปแล้ว เมสซี่ โอ้โห จะ double touch เข้าใน ยังไม่ได้ ฮะ
It'll be a throw-in.
ได้ทุ่ม ทุ่มไหนดี ทุ่มไหนดี นี่เลย ทุ่มไกลมา เนเวต เดยอง เดยองมีสัตโอ้ โหจาน
De Jong
โอเค
is fouled.
ได้ได้ได้
Well, that looks like a final warning.
เอาไงดี ยิงหรือว่า จ่าย <laughs>
Second yellow card. It was cynical, and I have to understand the frustration of, of being denied a clear opportunity, but it had to be done.
เมสซี่ครับ ยืนที่บอล ขอ จ่ายดีกว่า เนาะ
What a start. Free kick in a dangerous position in the opening minutes.
ไม่น่าจะยิงครับ เดี๋ยวนะ ไม่แน่ใจว่าจะยิงได้หรือเปล่า
Well, this is his opportunity to make the stage his own here.
สวิตไปแล้ว จ่ายมาฮะ จ่ายทะลุช่องลูกนี้ก็ยิงเลยครับ
For it, and the shot!
เรียบร้อยหนึ่งศูนย์โอ้โก้
Well, talk about a real rude awakening.
โอ้โห
It's almost as if the defence saw nothing coming.
ยังไง ล่ะครับยังไง ล่ะครับไมเคิลโอเว่นครับขอหน่อย
They just didn't anticipate.
อ่า
On heels rather than toes.
ขอ หน่อย ขอหน่อย โอเค สวยๆครับ
The goal scorer for Netherlands after seven minutes is
Well, that has certainly made things interesting.
ระวังลูกเคลียร์
number eighteen,
สวยมากโอ้โห
That's been intercepted.
Michael Owen.
เดี๋ยวยอง
And the defence.
โอ้โห ดักได้
Good read.
จังหวะเดียวหมดเลยครับ
Now it's Mbappe. Passing nice and neat.
โอ้ยยิงแล้วตรงนี้ super save ของ
Oh, the ball's run loose here.
โอ้ปีเตอร์ เช็คโอเคล้ำหน้าโอ้โห
That's offside. Yes, it is.
ปีเตอร์เช็คนี่บินเลยลูกนี้โอ้โห slipping shot ยังยืนถูกตำแหน่งครับ ถูกที่ถูกเวลาปีเตอร์เช็ค แต่ว่าการเปิดบอลเขาไม่ได้นะทุกคน ผมขอเปลี่ยนเป็นคาฟูแล้วกันเปิดบอลยาวเนี่ย ยังไม่ได้นะยังไม่ให้ฮะ ไป ยัง คาฮานุกู
The Netherlands leading here thanks to that early goal.
มาที่จูดครับ ยัง
And the score is one nil.
กลางกลาง
De Jong.
นู่นครับเดยองขวา ว่างครับ
It's a really well-measured ball. Played into space out wide.
เมสซี่ได้ โอ้โห แย่งบอลไม่ได้เฉย
Wilshere, and the counter is on.
วินแชร์ แจ็ควิน แชร์
He is through here.
stunning เปิดมาเคลียร์ ฟาได้เคลียร์ไปก่อน
Expertly cut out, really nicely done. And he's there to get it away.
สวยโอ้ โห
Bellingham. Could have been dangerous, but it came to nothing.
สวยครับ คาเซมิโล
Casemiro.
เดยองไปที่เนเวต
Nedved.
โอ้ โหจะให้โอเว่นแล้วครับ
Well, that's been intercepted. For Calhanoglu.
สวยโอ้โห
And here's Forlan. That's a modern defender's instinct from a, a modern coach's mindset.
เปิดหรือเปล่า โอเคได้
De Jong
เดยองออกยาวๆให้โอเว่นถึงไหม
shifted upfield.
ถึงด้วย หูเกือบถึง
Well played. That has snuffed out the danger.
เฮ้ยโอ้โหโดนดัก ยัง
That's a shade optimistic.
อุ้ย โอ้เรียบร้อยยัง
It's run loose. Who's going to get there? It's
แล้วโอ้โหหนึ่งหนึ่งครับ อือหือ เป็นดิเอโกฟอร์ลันครับร่างนี้ก็มีอยู่นะแต่ว่าไม่ค่อยได้เอาลง <laughs> โอ้แต่คมนะทุกคนตัวนี้
It's a great Look, it's, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle, but that was beautifully met, it really was.
โอ้ โห กูที่เชแบบ มงมาแบบ เกิน
Goal!
ขึ้นมาก็
After thirty-one minutes is
เซฟไปหนึ่งดอกแล้วนะ แล้วตักมาลูกนี้โอ้โห
number twenty-one,
ฟันไหนกับ
Diego Forlan.
ฟันบูเตนสองฟานเลยยืนเอ๋อ
Diego Forlan.
ไปฮะระวัง ลูกเคลียร์
That has certainly made things interesting.
Diego Forlan.
It's a very good contest with two very good sides, and with such great individual talent on show, it could go either way.
จ่ายบอลจังหวะเดียว สวยครับ เนเวต โอเว่น หมุนหนึ่งรอบโอ้โหจัน พลิกได้ สวยโอเว่นพลิกพลิกแล้วยิงตรงนี้สองหนึ่งครับ โอ้
The Netherlands!
สวยมากโอเว่นโอ้ ยจะแฮตทริกหรือ
And they've got their lead back.
เปล่าโอเว่น แม่ จะแฮตทริกหรือเปล่า
And that is about as cool as they come.
โอ้โห แฟรงกี้เดยองจ่ายสวย นะลูกนี้
He picked his spot expertly. Well, Peter, I think the keeper knew Straight away, he was never going to get to it.
ระวังลูกเคลียร์
The Netherlands go into the lead.
เก็บก่อนฮะ
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
ใจเย็น
That's what he's paid to do.
ออกไปฮะขวาโอเว่นว่างโอ้โหหลอกลูกนี้ จ่ายมายัง
Çalhanoğlu.
โอ้ยดู ตำแหน่ง แล้ว
Wilshere looking to get on the end of this.
ยังไง คาฟูยังได้
And that interception was
ติด เป็นลูกทุ่มของคาฟูครับ
most necessary.
โอ้โห ทางนี้เลย
Oh, good steal. He just read it.
สวย คาเซมิโร่ไหลมาเนเวต
Now it's Nedved.
เนเวต
Oh, that's fabulous.
มา สตันนิ่งสักอุ้ยอีกที
Who's going to be first to this?
เฟช็อตแล้วยิง
Quick ball, tightly.
นิดนึง
Very well to get to that.
โอ้โหสองช็อตของพาเวลเนเวตครับ
Nedved clearly thought he had the beating of the keeper.
The Netherlands with the corner.
เตะมุมทางฝั่งขวา
They're first.
ตั้งมุมตอนเตะมุมเรียบร้อยนะ สองหอคอยคู่ครับ เอ้ย แล้วขึ้นลูกนี้โอเว่นไม่ได้
Stitch defending, but that'll do.
เมสซี่
Here's to show off his quick feet.
โอ้โห โดนฉกไปเฉย ได้อยู่
No, no way through.
เฮ้ยใจบอลทริกใจบอลโอ้โห โอ้โหโอเค
And that is going to be the final action of the first half.
สองหนึ่งครับ ครึ่งแรก
So on the whole, a very competitive game so far.
ได้อยู่ได้อยู่โอ้โห เกือบเดินสวนนะ
Goals for both sides. Neither in true command. Anything could still happen in this game.
ยิง สี่เข้ากรอบ สองเป็นสองประตู ครับ
Please take this
แล้ว
Caution
opportunity to pay a visit to
คู่แข่งยิงสามเข้ากรอบ
certainly low on the
our official
สามไม่เปลี่ยนนะ
agenda here
store where
from both
มา
memorabilia from
sides.
ลุย
Well, it's still anyone's game, as, as both sides have shown they have goals in them.
today's match are now available.
As for the next one, should it arrive,
เดี๋ยวดูเขาเปลี่ยนอะไร
um, that may have a bigger bearing as to who emerges victorious.
เปลี่ยนแจ็ควินแชร์ครับ
The Netherlands have ultimately had the better of things in the first half,
ไปยืนฝั่งขวา แล้ว โทนี่โค รสยืนซ้ายจูดเบลลิงแฮมยืนขวา
ahead by the odd goal in three.
โอเค
It is, of course, far from one.
ของเรา ก็ได้อยู่นะ ยังไม่เปลี่ยนเนาะ
Both managers in pensive mood as they head down the tunnel.
มา
It
Number eight, Wilshere. Coming on the field is number
เดี๋ยวยองครับซ้าย
And we're off again.
seventeen, De Bruyne.
หูติดได้อยู่ กลางมา
De Jong.
โอ้ยติดอีก
And it's Albert Ferrer.
อันบทไฟแลเป็นร่าง เก่านะ
Now it's Mbappe.
ที่ใช้
Oh, it's empty build-up.
แทงทะลุ ช่องลูกนี้เอ็มบัปเป้ยัง
There's plenty of really nice passing.
ไงไฟไหนสวยมาก เคลียร์ได้ด้วย โอ้
Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks.
ย โอเว่นขึ้น ได้ไหม
De Bruyne
สวย สวย โอ้โหจาก ได้
changes him with that pass.
เยี่ยม โอ้ช้าคาเซมิโร่ สวยโอ้
That is a great look out. And it's Çalhanoğlu.
สวยครับ ได้
They've got to be quick moving this forward.
ขวาว่างโล่งเลยโล่งเป็น ทุ่ง
Played out to the right.
โล่งเป็นทุ่งแล้วซ้ายก็ โล่ง
Now it's Messi.
ไปจุดนะครับโอ้ไม่ ถึง
And he was alert to it.
โอ้ยได้โอ้โหหลุด
Bellingham. Chance here to counter.
ลง ลงก่อนลงก่อน
And here's Forlan.
สวย เยี่ยม
Nedved
The
เน็ตเวทได้แล้ว
aimed forwards.
attendance for this match was seventy-one
ตรงนี้
Now the
thousand
อื
breakaway.
six hundred forty-nine.
ได้
That is one way to stop him.
อู้
De Bruyne.
ได้ฮะโอเว่น
Owen.
โอ้ยล้ำหน้าว่ะ
And the assistant referee has his flag raised for offside.
อือหื อซ้าย ยังไม่มีใครเปลี่ยนตัว แต่คู่แข่งเปลี่ยนไปแล้วเนาะ
Rudiger.
เอาเลยครับโอเว่น
Looking to set free a runner.
จะ โอ้โหเปลี่ยนไปถึง
That's wonderful alertness.
โอ้โห
Now it's Mbappe.
อุ้ย
And he was quick to react.
ได้หลังไป
And back to the keeper they go.
โอเค โอ้โห ขวาไหม
Keeper's got good distance on that.
ไม่ถึงครับ
Van Bouten cuts it out.
อืม อืม
Now it's Forlan, and here's De Bruyne. Picked up brilliantly.
สวย
That's what has to be done now, no question about it.
เดี๋ยวยองครับ พลิกหนึ่งโอ้โหจาน
This is a really front-footed approach.
เคลียร์ก่อนครับ
Well, the question now is whether they can sustain it.
สวยครับ หมายแล้วเนี่ยไปได้ไหม โอ้โหไม่มี
Well, that's well seen too.
เยี่ยม สายมีเนฟซี่กลางมีโอเว่นโอ้โหเมสซี่เจอ
Nicely weighted ball.
The Netherlands surely have to be commended for their drive and desire.
อือ ลง ลงครับ
Most teams would be taking the easier defensive route by now.
สวย เดยองซ้ายไม่ถึง
Robert Ferrer cuts out the pass.
แฟรงกี้เดยองโดนโคขึ้นมา แล้ววะ
Now it's Mbappe.
โอ้โหใจลูกท่ายากเลย
And it's Forlan.
เอาฝันไอ้
And he's got the beating of his man.
ตาย
Oh, great ball!
จะสตันนี่ตรงนี้โอ้โหหลุดกรอบโอ้
So close to drawing level.
เฮ้ยเฮ้ย
Oh, he can't hide away from how important that was.
ได้ เวลาเปลี่ยนตัวแล้วมั้ง แปดสิบกว่าโอ้โห
Substitutions taking place.
เดี๋ยวนะขอเปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่งขอเบรกแป๊บหนึ่ง โอเคเวล่าลงมาละแล้วฟิลโฟเดนมายังไงครับเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่ดีกว่านี่ดีกว่า โอเค ประมาณนี้ กลางฟันได้หมดครับ ยังได้ เปลี่ยนคู่เลยไหม ข้างหลัง โอเค นะ ไม่ต้องขึ้นครับ ไม่ต้องขึ้น โอเค ไม่ต้องขึ้นครับสองคนนี้ โอเว่นยังยืนหน้า ประมาณนี้ ได้ละ ที่เหลือก็ คอสตาคอสตาโอ้เปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ โอเค แค่นี้แหละ คู่แข่งหน่อยครับ แผนเดิมแหละ เควินเดอบรอยลงมาฮะ มา สิบนาทีสุดท้ายไม่น่าจะมีปัญหานะ แต่ว่าลูกเดียวก็ประมาทไม่ได้ครับ ตอนนี้นาที ที่แปดสิบสองละ
Both sides then taking this chance to turn to their benches.
โอ้เยส ลงมาแทนเอ็มบัปเป้เหรอโทนี่โครสออกครับบาเวเด้ โอ้ลูดิเกอร์ มาคินยอสไป อานุกูออก เปล่า โอ้เว้นไม่ถึง
De Bruyne. Cafu makes the interception.
ออกซ้าย อื้อหือ
And here's Forlan.
สาย ว่างโอ้
Can he get it through?
วินิซิอุส
I think we're about to see a frenetic finish and no half measures from here.
จูเนียร์ แล้วเน็ตเวทยิงตรงนี้ติด โอ้โห
It's Nedved!
เวลาได้
Two added minutes has been indicated.
Nedved.
ออกมาให้เมส ซ
Now it's Foden.
ี่ จัน โอเค
Foul right on the edge of the box. It could go either way here.
เอาอีกไหมจ่ายอีกไหมจ่ายหรือยิง ลูกนี้
No, the referee's decided that he was fouled outside the box, and it is just a free kick.
โอ้โห ได้ฟ้า โอ้โห แบบว่าแบบว่านะ
So, power or guile, what's it going to be?
แบบว่านะ ยิงตรงๆเลยดีไหมอ่ะ
So, a genuine chance to increase the lead.
ยิงตรงๆเลยดีไหมอ่ะ อีกแล้วฮะ ก็จะบอกว่าอีกละ อีกละ แต่ตัวนี้ ฟีเฟ รนยิงติด
And that's a Foden!
โอ้โหโฟเดนจับบอลไม่อยู่ <laughs> แล้วก็โอ้โห
And the referee brings it to a close.
หมด เวลาครับสองหนึ่ง โอเค
The Netherlands pull through, sometimes by hook, sometimes by crook, but that didn't matter.
เป็นอีกสามแต้ม ของดิวิชั่นห้า ทุกคน แม่ ก็ลุ้น อยู่ ก็ลุ้นอยู่
They have the win,
แต่ว่าเอาตัวรอดไปได้ครับ
and that's what they needed. Owen claiming the man of the match award, and there is very little room for
ไปดู ผลประกอบการ
And a quick
argument.
กัน
announcement for the benefit of
Any
สองหนึ่ง ครับ
anybody who has found
reflections on what you've seen, Jim?
ยิงหก
The
themselves a little
เข้ากรอบ สี่
Netherlands
lost today.
เป็นสองประตู
have some very
Please look at the screen for information on
คู่แข่งยิงสี่เข้า กรอบสาม
It's not often you'll see a
how to find your way around this
ได้หนึ่งประตูนะ
team be so effective by
stadium.
แล้ว
advancing through the middle like that, but this was very impressive the way they cut through the heart of that defence.
ปีเตอร์ เช็คเซฟไปสองครั้ง โอ้โหแย่งบอลสิบหกครั้ง โอเคประมาณนี้ และ เอ็ม วี พี อยู่ที่ไมเคิลโอเว่นครับ โอเค เดยองก็ได้อยู่ เมสซี่ก็ก็โอเคอยู่นะ ปีเตอร์เช็คเซฟไปหลายลูกอยู่ <laughs> ฟันไดก็กลางๆ ไม่เด่นแต่ว่าใช้ได้ แต่ว่าชายจินโญ่นี่ผมว่าแย่งบอลได้เยอะหน่อยนะ แย่งบอลได้บ่อยครั้งอะ เน็ตเวทมีโอกาสได้ส่งหลายลูกแต่ไม่เป็นประตูครับ อ่ะที่เหลือ โอ้โห แล้วฟิลโฟเดนดู ลงมาทำไมครับเนี่ย <laughs> สี่จุดห้า โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ใครยังเข้ามาแล้วยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ผมด้วยนะครับ ดูไฮไลท์กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย ตอนนั้นขึ้นหม่งลูกนี้ก็ไม่มีใครไม่มีใครขึ้นตามอ่ะขึ้นประกบอ่ะ ยิงง่ายเกินนี่ไมเคิลโอเว่นอย่างคมครับ เดยองจ่าย เน็ตเวทแล้วมาเดยอง จ่ายทะลุช่องลูกนี้ เข้ามาให้โอเว่นแล้วพลิก ยิง โอ้โหเสียบเสา สวยๆเน็ตเวทสองลูกนี้ก็ติด ยิงจะ fake shot fake shot แล้วยิงทีก็ติดเซฟอีกโอ้โหเสียดายลูกนี้ โอ้โห เน็ตเวทครับขึ้นตรงนี้ เปิดเข้ามาพลิกพลิกแล้วมีโอกาสยิงบ่อยนะเน็ตเวทอะ